สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้นะครับ เราจะพามาเที่ยว ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งอยู่ใน เขตโซนร้อน ตรง เมืองกาญจนบุรีนี้เอง เดี๋ยวเราจะพามาดูกันนะครับ อยู่ข้างในเป็นยังไง ชื่อร้านชื่อว่าอะไร เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูหาดูป้ายข้างในก่อนว่า มันจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ นี่ ซึ่งเข้ามาไม่ไกลนะครับ จากตัวเมือง เราก็จะมาเจอนี่ประตู ทางเข้า ตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นเวลาเย็นเนาะแดดร่มลมตกนะคนก็จะมาเข้ามากันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราจะอยู่ที่ประตูทางเข้าของ ร้านกาแฟแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหาดูชื่อกันว่า ร้านนี้ชื่อว่าอะไร ซึ่งมีจุดถ่ายรูปนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านที่นั่ง แล้วก็จะมีตุ๊กตาที่ให้เด็กๆได้ถ่ายรูปนะครับ โซนของเรา ก็ดูให้ บรรยากาศ เหมือนเราเข้ามาอยู่ในเมืองโอซาก้าหรือประเทศญี่ปุ่นเลยเนาะ ทุกอย่างออกโซนญี่ปุ่นหมดเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ที่สั่งอาหารเนาะ เราจะสั่งอาหารอะไรก็จะเป็นออกโซนญี่ปุ่นหมดเลย ขณะนี้นะครับเราก็ได้เดินเข้ามาอยู่ในร้านเนาะ ร้านบรรยากาศก็เป็นบรรยากาศที่เป็นที่นั่งชิลๆแบบคนญี่ปุ่นเลย เจ้าหน้าที่ก็กำลังให้อาหารปลาคาร์ฟอยู่ แล้วเราก็จะมาเจอเด็กอ้วนคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางสะพาน เป็นโซนออกแบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นสวนก็จัดในสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ถ้าใครว่างก็ได้มาได้นะครับ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัด กาญจนบุรีนี้เอง ดูภาพบรรยากาศสวยงามมากจ้า อันนี้คือจุดที่เราจะมานั่งกันนะครับ ตรงนี้มันก็จะออกแบบว่าแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย ถ้าใส่กิโมโนมาก็จะดีมากนะครับ จะได้เข้ากับสถานที่เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะลงมาจากด้านทางด้านในร้านค้านะครับ ก็จะมาเจอ นี่จะเป็นห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นถนน สายคนเดินของญี่ปุ่นนะครับ ทำให้ได้รู้สึก feel อยู่เหมือนเราเดินอยู่ที่แถว โอซาก้าเนาะ ของประเทศญี่ปุ่น ทุกอย่างจะออกแบบว่าแนวญี่ปุ่นหมดเลย อันนี้เป็นถนนคนเดินเนาะ ถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นเนาะตรงนี้ก็จะได้แบบว่าความรู้สึก หรือใครไม่เคยไปเนี่ยก็จะได้รู้ว่า เมืองญี่ปุ่นเขาจะมีถนนแบบว่าเป็นอย่างนี้เนาะ ก็จะดูแลสวยมาก ก็คนก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ของ ทางร้านเขาอันนี้ก็จะเป็นโซน นี่ก็จะเป็นโซนแบบว่าร้านขายเนื้อของญี่ปุ่น โอ้ ได้ feel มากเลย เหมือนเราอยู่ในประเทศญี่ปุ่นอย่างแท้จริงนะ แต่เราไม่ต้องไปไกลนะครับ มาที่ร้านการมาชิคาเฟ่ เด็กๆก็จะสนุกสนานจ้า โอเคนะ